ปัจจุบันเจ้าของเลยอยู่หนาคักที่ละเนาะ
เออ
นี่ละซุ่มสิจมมึงหูบ่
เอาจมเรื่องอย่าง
เอาจังน้อยบ่อยก็เบียนออกมานี่ซุ่มข้างๆกันที่แตกมาออกกันอยู่หนาเวที
เอานั่งเอายืนหาไปที่เนี่ยที
เออซุ่มข้างหน้ากันเอ้ยเจ็บแบบนี้ที่ตะดาที่ตะดาไอ้นี่นี่นี่ เชียร์กูหลุดไปอย่างโอ้ป้าดพง
ไม่หยัง
ว่าจนว่าปากเปียกบ้านจะไม่ได้เงินก็ได้อยึดต้นนี้
โอ้
ขอบคุณค่ะ วันเงินเด้
สาธุ
อ เดินทางไปใช้กันตลอดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุ
ผู้ว่าท่านเอามาให้ก็รักษาตัวเองนะคะ เอาเอาขอเสียงคนมาถือเลขเลยแล้ว
งานของเราในค่ำคืนนี้เอิ้นมาเป็นคอนเสิร์ตพิเศษให้โอกาสแอนอรดีได้มาสั่งสีสันบนเวทีจ้า
ขอบพระคุณพี่น้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวของในงานของมือนี้ทั้งด้านเจ้าภาพรวมไปถึงพี่น้องทุกๆกำลังแรงใจค่ะความคิดหอดคิดถึงก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสมาแสดงวงน้อยก่อนอยู่หนองบุญมาก
ครับ งานยาโม
ค่ะ แม่นงานยาโมแล้วบัดที่นี่วงใหญ่บ่คันได้มีโอกาสมาทั้งปีคือกันก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกค่ะ
ครับ ขอเสียงพี่น้องผู้สิมวลน้ำใจกันลอยสอดแกงนะครับ เมื่อนี้หมอลำบ่เลิกบ่อยพี่น้องเมื่อพี่น้องมาหลายบ่มีอย่างตอบแทนนอกจากเสียงเพลงเสียงลำขอเสียงคนมาเตยนะครับ
แฟน ชีวิตที่ดีขึ้นอยู่กับคน support ที่อยู่ข้างๆด้วยใครที่เจอคนรักที่ดีที่เจอแฟนที่ดีก็รักษาเอาไว้นะคะผู้ใดที่บ่คันมีแฟนก็ให้ฮักพอกับแม่หลายๆให้ฮักหมู่หลายๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมรักตัวเองด้วย อืม
และก็สุดท้ายอย่าลืมรักบอยและแอนด้วยนะครับ
<laughs> โอ้
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณรางวัลนำใจรอยยิ้มเสียงบกมือครับวันนี้การแสดงตรงไหนที่ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับคิดว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องนะครับการแสดงเรายาวถึงเช้าบไดมีแค่บอยศิริชัยและก็แอนอรดีแต่ก็ยังมีศิลปินพระเอกนางเอกคุณภาพสลับสับเปลี่ยนรับใส่พี่น้องบอยศิริชัยกับแอนอรดีสิออกมาอีกรอบหนึ่งใส่ชุดเพชรในช่วงล่ำเรื่องต่อกรเนาะฝากผลงานการแสดงของแอนด้วยนะครับที่แอนอรดีแฟนเพจจะมีผลงานอัปเดตอยู่ที่เพจนั้นนะครับแล้วก็เบอร์เธอไปต่อการแสดงนะครับในรูปแบบคอนเสิร์ตสองชั่วโมงเต็มๆหมอลำใจเกินร้อยเฮาก็คือเก่าครับแปดปีแปดฤดูกาลสืบสานศิลปวัฒนธรรมสืบห้อยตาว่าห้อยปูน้ำห้อยคู่ระเบียบวัฒนศิลป์มณีขอฝากชีวิตฝากผลงานไว้กับพี่น้องเจ้าจังหวัดนครราชสีมาอีกหนึ่งค่ำคืนครับช่วงนี้ครับบ่ให้พี่น้องเสียเวลานำพาไปพบกับการแสดงชุดพิเศษเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินนางเอกจากจังหวัดชัยภูมิน้องตายสุวนันท์ครับ
ค่ะ ค่ะ
จุดเทียนเวียน
เป็นพระคุณลื่นล้นได้มาเพิงใบบุญพวกลูกหลานเจ้าคณะสิบ่ลืมพระคุณทาน ขอบพระคุณกรรมการการจัดงานในวันนี้ต้อนรับดีสมกับเป็นบุญใหญ่ พี่น้องบ้านยุบใหญ่ พี่น้องหัวทำนบเพิ่นได้เอาใจใส่คือดังพี่และน้องมาแล้วตั้งแต่นาน
ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่การแสดง นำผลงานคารวะยื่นสนองพระคุณท่าน รายการโชว์ผ่านไปแล้วพี่น้องเห็นความยิ่ง ใหญ่ แนวใดดีหาใส่พัฒนาต่อเนื่องบ่หยุดยั้งแต่ละปี มนใดผิดในซอยสี่เป็นแสงสองในมองเห็น ถือว่าเป็นพระคุณค่ะมาซอยเติมเสริมไว้ มาที่ฟังลำเลืองเป็นนิทานสารต่อ เตยสมคุณพ่อ เตยสมคุณแม่ แต่เที่ยงคืนจนสอดแจ้ง เตยลาแล้วจังคอยมือ พี่น้อง เอ๋ย
พี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำที่เคารพครับเป็นนี่ลูกหลานเช่าคณะหมอลำใจเกินร้อยขอน้อมคารวะเสนอนิทานลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นในทองเรืองสายแน่นริษยาหากผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้องลุงป่าผู้รับฟังให้พี่น้องมวลจนสอดแกงกับนิทานเรื่องสายแน่นริษยาของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยครับ